สวัสดีชาว Hardcore gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม จี เอ็น New Day บางคนเขาเรียกไอ ไอจินนี่เอลเลยนะครับ พี่ออยเรียกจินนี่เอลเลยฮะ โอเคเรียกมาเลยครับผม อุ้ย โอ้ไม่รู้ขอใช้ได้วะ โอเค let's go บอกว่าอะไรวะ Go away you extinct อ๋อ มึงจะผ่านเมื่อมึงคิดถึง ตอนไปก่อน อุ้ย Holy shit What the fuck ตอนไปซะแบะ Let's go down Only me down little bit ผ่านไปซะผ่านดูนี่ Holy shit Fucking die bad ได้เบด เฮ้ เปิดทางให้กูหน่อย เปิดทางให้ผมหน่อยได้ไหม โอ้ holy shit oh no เปิดทางอะไรครับผม เปิดทางอะไรครับ โอ้ตัวเปิดทางอะไรครับผมเปิดทางอะไรครับ ไปไงครับเนี่ยเปิดทางหน่อยครับเปิดให้หน่อยเร็วเปิดเลยเปิดหน่อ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 ยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลย เปิดเลยเปิดทางให้กูหน่อยโอเค เอ้า ไอ้เหี้ย เปิดทางให้กูหน่อยเปิดทางให้หน่อยสิ โดเรมอน ช่วยผมด้วย โอ้ไปไม่ได้ ผ่านอยู่นี่ปล่อยกูไปผ่านมาดิ โดเรมอน yes เยเบส โดเรมอนช่วยกูได้ครับผม ขอลองผ่านหน่อย ไอ้ซูนี่โอ้ปากเฟส Holy shit โอ้ ผ่านสิผ่าน ผ่านโอ้ holy shit อุ้ย ตรงนี้ต้องห้ามพูดนะครับถ้าพูดปุ๊บมันจะมีอะไรมาขวางกั้น โอเค Holy shit เห็นไหม ผ่านไปซะ ผ่านเร็ว คัดครับผมมีคนโทรมา ครับ ฮะ ให้เอารถเลยไปอ่ะ ไอ้แจ็คอะไอ้แจ็คอยู่ ตรงหัวไอ้แจ็คดู ไอ้แจ็คอยู่ ไอ้แจ็คกำลังจะไปบ้าน อ่ะบอกให้มันไปซื้อเลย ก็ตรงแม่ดิ โอเคครับ แม่งโดนใช้แล้วผมเนี่ย ไม่ให้ไปซื้อน้ำมันใส่รถ โอ้เครียด Holy shit หมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวเล่นเกมนี้ผ่านก่อนแล้วค่อยไปด้วยครับ What the fuck พอดูดิ What the What the hell What the hell dude Okay here bitch Fucking Holy shit Oh อุ้ยอุ้ย วิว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  จอดอดอดอ โอ้ โอ้โอ้โอ้ fucking die bitch โอ้ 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 What the fuck ในที่สุดแล้วก็จบแล้ว เย้ fank gamer casher โอ้